น่ารักด้วย
เป็นพี่ๆที่
ปัญญาชีวีเศรษฐชีวีนามะเป็นสักขี มีสัญลักษณ์ไว้ รูปสัตว์
นี่พวกนี้คือพวกปรมาจารย์นะครับนะ
ตะพัน สีขาวบนแผ่นไป สีลา จะลึกเป็นตัวอักษ
ลองเดานะฮะคนไหนดาวมอพะเยานะฮะ
ร ฟักคำ
เพราะแต่งหน้าสวยทุกคนนะฮะ
มอคอตัว
ใช่ค่ะจำไม่ได้เลยกำลังเดากันอยู่ว่าคนไหนกันแน่ค่ะพระอาจารย์
อัก ษร ย่อ บนยอดกีบบัวช่อสวยสดงดงาม
หลงรักมอพะเยา
ด้านล่างตัว
นะฮะ
น่ามาเรียนค่ะ
อักษรฟัก
เป็นไปได้ถ้าซิ่วได้ทีเดียวจะซิ่วมาที่นี่แหละนะแซวกันเหลือเกิน
ขามภาษาไทย อังกฤษติดบนแผ่นใหญ่
พี่ๆเหล่านี้นี่เวลาพระอาจารย์มีงานอะไรพี่ๆเขาก็จะมาช่วยนะฮะ แม้จะมีภารกิจเรื่องการเรียนหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะโดยเฉพาะพี่ส้มเองนะครับ
มีตราพระราชบัญญัติองค์พระมหากษัตริย์ทรงโปรดเกล้าถึงได้มีพระราชโองการพระราชทานไว้ปี2553ถึงจัดตั้ง ประกาศ ขึ้นมา ตามพระราชกิจจานุเบกษา รวมศูนย์ภูมิปัญญาระดับเอกแห่งชาติ วัตถุ ประสงค์ของเฮา วัตถุ
ชุดที่เราเห็นนี่เป็นชุดไทยลื้อนะฮะ
ประสงค์ของเฮา
ซึ่งจังหวัดพะเยาเองเราม
พะเยานี่เป็นแหล่ง
ี ชนเผ่าหลายชนเผ่าด้วยกันแล้วแต่ว่าในส่วนของไทยลื้อเองนี่
นักศึกษานิ
เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพะเยาเลยทีเดียวนะฮะ
สิต มีคุณค่า นิยมเป็นคนดีของสัง
เดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีแล้วนี่ตอนช่วงปล่อยโคมจุดเทียนชัยถวายพระพรปล่อยโคมใครจะถ่ายรูป
คนดีของประเท ศ หูจักขอบเขตจรรยาบรรณ
กับพี่ๆกับเพื่อนๆที่แต่งชุดการแสดงนะฮะ
พัน ลองสนับสนุนตอบสนอง
เราก็สามารถถ่ายได้นะครับนะตอน หลังจากเราจุดเทียนชัยถวายพระพรแล้ว
แนวคิดคนใน ชุมชนที่อยู่มีความเข้มแข็งศิลปะ
ไม่ว่าจะเป็นจากมุกดาหารผีตาโขนจากจังหวัดเลย
การแสดงมีวัฒนาภาสื่อ
ชุดการแสดงอื่นๆนะฮะที่ยังไม่เปลี่ยนชุดเราก็จะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะฮะแล้วใครจะถ่ายรูปกับใคร นะเพราะจะสวยเป็นกรณีพิเศษนะฮะ เวลาแต่งตัว
มีการทนุบำรุง มีการทนุบำรุงผู้มีจิตใจสูงเป็นของดีมีค่า มีศรัทธามีศีลมีธรรมผู้จากำงามตามภาษาท้องถิ่น
จะ
อย่าได้
ให้เฉลยเลยไหมฮะว่าคนไหนดาวมอพะเยานะฮะ
อย่างมิ่น ญาติเชื้อของตน ค่าของคนคือกุ
คนด้านซ้ายมือสุดของเรานะฮะ
ศลบาป
หัวแถวนะฮะ
โทษ
พี่ส้มนะฮะนาตยาพร
นำไปสู่แนวทาง
จันมูล
อย่าประมาทางนั่นคือความประมาท พระ สิทธิภาพของคน ประสิทธิภาพของคนเกิดประสิทธิผลต้องมีความยึดมั่น ธรรมาภิบาล มันอยู่ในใจมหาวิทยาลัยพะเยาเฮาโชติช่วงฟ้ามุยเด่นดวงหนึ่งบ่เคยเป็นลองสีม่วงสีทองเป็นสีมีอำนาจตามธรรมชาติเป็นที่แห่งสีแดง เป็นสีที่เข้มแข็งนั่นคือหมายถึงชาติ สีแดงชาติเข้มแข็ง เจริญ สีแดงชาติเข้มแข็งเจริญ สีน้ำเงินพลิ้วโบกสะบัดคือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงราชธรรม สีที่สามคือสีทองสองศาสตร์โลกใส สะอาดหมายถึงศาสนาที่เป็นมรรคาพาให้ไปสู่ความเป็นอยู่มีแต่ความเจริญมาร่วมสรรเสริญบารมีมหาราช
การฟ้อนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่สวยงามของทางภาคเหนือใช่ไหมครับน้องชมพู่
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยตบมือ แม่